แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์ YouTube สำหรับช่อง Focus on Bike เกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า จี พี เอ็กซ์ Legend ในรูปแบบย่อหน้าพร้อมหัวข้อไม่มี host และไม่มีภาพใช้ภาษาสำหรับคนไทยและไม่เกิน สามพันห้าร้อย ตัวอักษร ขีดขีดขีด สองพันยี่สิบห้า จี พี เอ็กซ์ Legend ตำนานบทใหม่จากแบรนด์ไทย จี พี เอ็กซ์ กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า กับ line-up ใหม่ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับสายคลาสสิก ด้วยการเปิดตัว จี พี เอ็กซ์ Legend สองพันยี่สิบห้า ที่ยังคงกลิ่นอายความวินเทจแบบต้นฉบับ ผสานความทันสมัยทั้งในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะตอบโจทย์สายคลาสสิกยุคใหม่อย่างลงตัว ขีดขีดขีด ดีไซน์คลาสสิกแต่โมเดิร์น จี พี เอ็กซ์ Legend สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ในสไตล์วินเทจด้วยถังน้ำมันทรงหยดน้ำเส้นสายตัวรถที่เรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ มาพร้อมชุดไฟหน้าเลดทรงกลมคลาสสิกกระจกมองข้างแบบปลายแฮนด์และเบาะนั่งแบบตอนเดียวยกระดับ ที่ถูกปรับวัสดุให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น รวมถึงสีใหม่ที่โดดเด่นเช่นดำด้านเทาเมทัลลิกและน้ำเงินเข้มเงาสะท้อนภาพลักษณ์ของความคลาสสิกที่พัฒนาให้ทันสมัย ขีดขีดขีด เครื่องยนต์ใหม่ขี่มันกว่าเดิม หัวใจของ จี พี เอ็กซ์ Legend สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศปรับจูนใหม่ให้การตอบสนองดียิ่งขึ้น พร้อมเกียร์ ห้า สปีดที่ให้แรงบิดต่อเนื่องในรอบต้นถึงกลาง เหมาะสำหรับการขี่ในเมืองและท่องเที่ยวสบายๆ ระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด เอฟ ไอ เพิ่มความประหยัดและสตาร์ทง่ายในทุกสภาพอากาศ ขีดขีดขีด เทคโนโลยีทันสมัยที่ซ่อนไว้ในความคลาสสิก แม้ภายนอกจะดูวินเทจแต่ภายในของ จี พี เอ็กซ์ Legend สองพันยี่สิบห้า มีความทันสมัยไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลผสมอนาล็อก ที่ให้ข้อมูลครบครันทั้งวัดรอบวัดความเร็วระยะทางและไฟแจ้งเตือนต่างๆ นอกจากนี้ยังมีพอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จมือถือเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ขีดขีดขีด ระบบช่วงล่างและความปลอดภัย จี พี เอ็กซ์ Legend สองพันยี่สิบห้า ใช้โช้คหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังแบบแก๊สคู่จาก วาย เอส เอส ปรับพอ preload ได้ให้ความนุ่มนวลแต่มั่นคงขณะเข้าโค้ง ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยางแบบ tubeless ให้ความมั่นใจทุกการยึดเกาะระบบเบรกดิสหน้าหลังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้น ขีดขีดขีด ราคาและความคุ้มค่า หนึ่งในจุดแข็งของ จี พี เอ็กซ์ Legend สองพันยี่สิบห้า คือราคาที่จับต้องได้โดยคาดว่าจะเปิดตัวในไทยราวๆ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทขึ้นอยู่กับสีและออปชั่นนับว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นกับบิ๊กไบค์แนวคลาสสิก หรือใช้เป็นรถคันที่สองสำหรับออกทริปเบาๆ ก็ลงตัว ขีดขีดขีด สรุปความลงตัวของสไตล์และเทคโนโลยี จี พี เอ็กซ์ Legend สองพันยี่สิบห้า คือการยกระดับตำนานให้ตอบโจทย์ยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ยังคงเสน่ห์แบบวินเทจ หรือเครื่องยนต์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยในราคาคุ้มค่า เหมาะกับสายวินเทจรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ทั้งสวย ขี่ง่ายและดูแลไม่ยากใครกำลังมองหารถคลาสสิกขนาดกลาง ต้องไม่พลาดรุ่นนี้จาก จี พี เอ็กซ์ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงบรรยาย หรือพร้อมใส่ภาพตัดต่อประกอบด้วย แจ้งมาได้เลยครับ